ใบเฟิร์นโพสต์ภาพล่าสุด ถือว่าเป็นนักแสดงสาวสวยขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก โดยเจ้าตัวนั้นโด่งดังและมีชื่อเสียงมาจากภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก เนื่องจากความสามารถในการแสดงของใบเฟิร์นที่ทำให้ผู้ชมมีความรู้สึกร่วม และคล้อยตามไปกับตัวละครที่แสดงได้เป็นอย่างดี และตอนนี้เจ้าตัวได้ผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระแล้ว และด้วยความที่สาวใบเฟิร์นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละครั้งที่เจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพใน ไอ จี ก็มักจะเรียกยอดไลค์และคำชมจากบรรดาแฟนคลับได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ perfect มากๆ ทั้งสวยและเก่ง ล่าสุดสาวใบเฟิร์นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพที่เจ้าตัวเก็บมาฝากขณะเดินทางไปร่วมงานอีเวนต์สุดหรู แต่ทว่านอกจากจะมีเสียงตอบรับและ feedback ชวนว้าวจากแฟนๆแล้วงานนี้ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่โฟกัส ที่ทำเอาแฟนคลับอดไม่ได้ที่จะพูดถึง นั่นก็คือสรีระรูปร่างของใบเฟิร์นที่ดูผอมบางเอามากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาพถ่ายขณะที่กำลังยืนโพสต์อวดชุด costume ดีไซน์เก๋โชว์เรียวขา จนเข้ามาทักเป็นเสียงเดียวกันว่า น้องใบหน้าเหมือนจะผอมขึ้นนะ มันกระดูกขึ้นนะคะ ลองเช็คดูนะคะ น้องผอมมาก พี่ใบอย่าผอมไปกว่านี้ เรียกได้ว่าภาพนี้โดนทักเป็นเสียงเดียวกันเลย ไม่รู้ว่าเจ้าตัวผอมขึ้นจริงๆ หรือว่าเป็นมุมกล้องกันแน่